นี่ยังไงฮะสลากรัฐบาลกินไม่แบ่ง
ค่ะ
กินแบ่งรัฐบาล
แบ่งมันต้องแบ่งงวดนี้เอ็มต้องมาเพราะว่าเอ็มซื้อเอ็มจะซื้อ
จะซื้อ
จะซื้อแน่นอน
โอเค แต่ว่าเราเริ่มฝันหรือยังช่วงนี้
เริ่มเริ่มละ
เริ่มเริ่มแล้วนะฮะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เราต้องเปิดโผตัวแทนหมู่บ้านก่อน
ค่ะ
เราจะได้แบบเขาเรียกว่าคอมเมนต์ถูกคนเหรอ
อ่ะ
ถ้าไม่ตรงกับที่เราซื้อ
มันไม่เกี่ยวกับเขา
ไม่เกี่ยวกันคือคุณป๊ายปาย โอริโอ้เนี่ยนะฮะเขาเตรียมเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะครับ ไปหมุนวงล้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหน้านะฮะ ก็เรียกว่าเป็นการสานฝันให้กับคุณป๊ายปายนะฮะหลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียนเชิญนะครับ ไปหมุนในงวดที่ สิบหก มีนาคมนี้เจ้าตัวบอกว่าตื่นเต้นมากมากกว่าได้ขึ้นคอนเสิร์ตซะอีก
โอ้
เอาจริง ๆ นะ มันคือสายตา <laughs> ทุกคู่ทั้งประเทศจับตามองมาช่วงเวลาเกือบเกือบสี่โมงอะ
ทั้งประเทศอ่ะ
แล้วมันมีผลต่อความรู้สึกของคนทั้งประเทศไง
แล้วเป็นความหวัง
ถ้าเกิดว่าหมุนออกมาไม่ตรงใจใครหลาย ๆ คนแบบนี้นะครับ แต่จริง ๆ ก็อย่างที่น้องเอ็มบอกแหละ มันเป็นเรื่องของโชคดวง
ค่ะ
นะ แล้วก็แอบใบ้หวย <coughs> ใบ้หวยงวดนี้เบา ๆ บอกว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ หวังว่าทุกคนจะเป็นผู้โชคดีกันทั่วหน้า
อืม
ความฝันเป็นจริง แต่ก็ความกดดันก็อาจจะไม่ได้กดดันกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน กดดันในตัวเราเองครับ เนี่ยเนี่ยหัวเราะเรานะ หัวเราะเรา ตื่นเต้นมากที่สุด มากกว่าคอนเสิร์ตที่ไป คือรอบที่แล้วให้ไปแล้วใบไปแล้วแล้วมันไม่เฉียดเลย น่าจะไม่ให้เลขไปกับใครแล้ว <laughs> แต่งวดนี้แฟนๆ น่าจะซื้อเกี่ยวกับตัวเรามากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือว่าจะเป็นอายุ เพราะว่าตอนนี้ก็อายุย่าง ยี่สิบแปด แล้วใช่